สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณบิ๊กอีกแล้วในรายการไขความลับ Season 2 EP ที่ 8 แล้ว เคยสงสัยกันบ้างไหมว่าไส้ดินสอที่เราใช้เขียนใช้จดบันทึกการทำมาจากอะไร วันนี้ครูบิ๊กจะมาไขความลับให้ฟัง ดินสอที่เราใช้เขียนใช้จดบันทึกในทุกวันนี้จริง ๆ แล้ว ดินสอมีหลายรูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดินสอไม้ ดินสอกด ซึ่งไส้ดินสอที่ทำให้เกิดรอยดำเหล่านี้ทำมาจากกราไฟต์นั่นเอง เจ้ากราไฟต์จริงๆ ก็เป็นธาตุคาร์บอนนั่นแหละนะครับและเป็นอัญรูปนะครับแบบหนึ่งซึ่งถือเป็นแร่เนื้ออ่อนนะซึ่งโครงสร้างของมันก็จะเป็นเกล็ดบางๆ เป็นชั้นๆ เกาะกันอย่างไม่แข็งแรงและสามารถหลุดลอกออกได้ง่าย เมื่อกดแท่งแกรไฟต์ลงไปบนพื้นผิววัสดุหรือกระดาษ เจ้าแกรไฟต์ชั้นบางๆ ก็จะหลุดลอกออกแล้วก็ติดอยู่บนพื้นผิววัสดุนั้นๆทำให้เกิดเป็นรอยดำขึ้น แต่จะว่าไปเจ้าไส้ดินสอนี่ก็ไม่ได้ทำจากกราไฟต์อย่างเดียวนะ เขามีการผสมดินเหนียว ผสมน้ำนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการขึ้นรูปคล้ายแป้งนะจากนั้นเอาไปใส่แม่พิมพ์นะทำการเผาเพื่อให้นะไส้ดินสอนี้มีการแข็งตัวขึ้น ก็จะได้เป็นไส้ดินสอที่เราเห็นกันอยู่ พอพูดถึงไส้ดินสอแล้วแน่นอนสิ่งที่เรานึกถึงอันถัดไปก็คือเรื่องราวของความเข้มของเจ้าไส้ดินสอที่เราใช้กัน ก็จะมีตัวอักษรที่เราคุ้นเคยอยู่ 2 ตัวอักษรคือตัว H กับตัว B นะซึ่งมันสื่อถึงนะส่วนผสมของแกรไฟต์กับดินเหนียวนั่นเอง ถ้าผสมแกรไฟต์เยอะสีก็จะเข้ม ผสมดินเหนียวเยอะแปลว่าแกรไฟต์น้อยเป็นไงสีก็จะอ่อนลงนั่นเองนะตัวอย่างเช่น HB ดินสอที่เราคุ้นเคยกัน H ย่อมาจากคำว่า hard นะซึ่งแปลว่าแข็งแปลว่าเขาใส่ดินเหนียวไปเยอะพอเขาเอาไปเผามันก็จะมีความแข็งนั่นหมายถึงมีแกรไฟต์อยู่น้อย สีก็จะออกนะไม่เข้มมากนั่นเอง HB B คือ black นั่นเองย่อมาจากคำว่า black แปลว่าสีดำนะครับซึ่งหมายถึงแกรไฟต์ในสัดส่วนที่พอเหมาะ HB จึงเป็นไส้ดินสอที่สีไม่เข้มมาก อีกหนึ่งเบอร์ที่เด็กๆ อาจจะคุ้นเคยมากกว่าคือเบอร์ 2B เวลาเราทำข้อสอบเข้านะม.1 สอบเข้าม.4 สอบเข้ามหาลัยต้องใช้ดินสอ 2B ในการฝน ดินสอ 2B แปลว่า2 black ก็แปลว่าสีของดินสอจะเข้มขึ้นมีความดำมากขึ้นเพราะมีสัดส่วนของแกรไฟต์เพิ่มขึ้นนั่นเอง นอกจากนะไส้ดินสอแล้วเจ้ากราไฟต์จริงๆยังมีประโยชน์อีกเยอะมากนะเพราะว่าเจ้ากราไฟต์มีคุณสมบัติในการนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดี จึงสามารถใช้เป็นส่วนผสมในเบ้าหลอมโลหะ ทนความร้อนได้ ใช้ผสมในน้ำมันหล่อลื่นก็ได้ ใช้เป็นขั้วไฟฟ้าในเตาถลุงโลหะก็ได้เช่นกัน สุดท้ายนี้นะครับนะที่ดินสอหรือเจ้ากราไฟต์ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็เพราะว่ามันสามารถลบได้นั่นเองนะครับถ้าเปรียบเทียบกับนะปากกาซึ่งเป็นนะวัสดุที่ใช้ในการขีดเขียนเช่นกันแต่มันลบออกไม่ได้เกิดสิ่งที่นะถ้าเขียนแล้วไม่พอใจก็สามารถลบใหม่ได้ทำให้ช่วงแรกของการประดิษฐ์นะดินสอขึ้นมาสามารถเปลี่ยนวัฒนธรรมการจดบันทึกไปได้เลย ถ้าใครชอบสาระดีๆแบบนี้ก่อนจากกันไปคุณบิ๊กฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าครับ